สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Coffee Caravan นะครับผมเราจะมา เป็นเจ้าของ ร้านกาแฟกันนะครับผมแต่ว่าเป็นร้านกาแฟแบบ รถนะครับผมเป็น Truck Coffee นะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้ตัวละครนะครับมันสามารถแต่งได้ อันนี้ผมไปนั่งแต่งเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเราเป็นเจ๊ทรงนี้ดีที่สุดสำหรับ ร้านกาแฟของเรานะครับผมงั้นลองไปดูว่า ทำกาแฟกันยังไงดีกว่าครับผม อ่ามี สูตรเอ่อเรียกว่าไง เรียกว่าไงมีให้เลือกครับว่าจะเล่นกาแฟชาหรือว่าไอศครีมนะครับผมอันนี้ก็น่าจะผ่าน ด่านกาแฟสิบสี่ด่านถึงจะเปิดด่านชาได้นะครับผม อ่าเราก็จะ เลือกนะครับว่าเราจะเอาอะไร เอ่อเป็นเมนูแรกของเรานะครับถ้าเกิดเราเป็นกาแฟดริปนะครับก็จะทำง่าย แต่ว่าราคาก็จะได้หก หกเหรียญนะครับผมแต่เกิดอันนี้เอสเปรสโซ่ทำยากกว่าแต่ว่าได้แปดเหรียญงั้นเรา อ่ะดูสูตรได้นะครับผม อ่าใช้เวลาทำประมาณสิบวินาทีนะครับผมก็เอากาแฟนะครับไป คั่วก่อนนะครับผมใช้คั่วแบบเอ้ยไม่ให้เอาไปป่นก่อนเรียกป่นแล้วกัน อ่าแล้วเอากาแฟที่ป่นนะครับมาได้มาใส่น้ำนะครับแล้วก็ดริปแค่นี้เองจบ แต่นี่คืออ๋อขั้นตอนเพิ่มมาอีกสักหนึ่งนะครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ยครับเอามาใส่เครื่อง งั้นเราเริ่มอันที่ง่ายๆก่อนแล้วกัน เพราะว่ายังทำไม่เป็นนะครับอ่า อันนี้เดินนะครับผม tutorial นะครับผมแล้วก็หยิบของ แมปเข้าให้อับ อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ อ๋อใช้ control นะครับทำ ดึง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  อ่าอันนี้ครับหยิบ แล้วก็มาวางนะครับ น้ำน้ำโอเคหยิบน้ำครับ อยู่ดีๆก็เสกแก้วขึ้นมาได้นะฮะ แล้วเราก็ได้กาแฟแล้วนะครับผมก็เอาอ่าไม่ใช่ครับ กาแฟที่ดริปได้นะครับผมเอาทำได้ห้าเสิร์ฟนะครับผม มาเสิร์ฟให้ลูกค้า ก็รอจนกว่าลูกค้าจะกินเสร็จนะครับผมก็ถามลูกค้าอย่างใกล้ชิดนะครับว่ากาแฟอร่อยไหมอ่าไปล้างครับผม กด control นะครับล้างแก้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยไป อันนี้เป็นเกมแนวเอ่อเหมือนเดิมนะครับเป็น roguelite นะครับผมก็เราต้องเลือกเอานะครับว่า เราจะไปลายไหนนะครับในการที่เราจะเปิดร้านของเรานะครับ งั้นเรามาดูบ้างดีกว่าว่า อ่ อันนี้คือ shop นะครับ น่าจะเป็นซื้อของ นี่ treasure นะครับ อันนี้ สมบัติอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นรูปคนเป็นลูกค้าแบบง่ายๆ ถ้าเป็นฝูงเป็นกลุ่มก็คือเป็นแบบยาก งั้นลองก่อน เปิดมาก็ได้แบบง่ายก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็ เหมือนจัดร้านนะครับ เราต้องจัดร้านของเราเอง โดยที่เราต้องเอาเมล็ด จัดร้านคือวางไว้ในรถนะฮะ เมล็ดวางนี่ เราก็ต้องปั่นนะครับ เรียกว่าปั่น ปั่น อันนี้ครับ ก็ มันไม่ต้องหมุนใช่ไหม วางไว้เลยตรงนั้นแหละ แก้วนะครับ แก้วเสิร์ฟ แก้ววางไว้นี่ครับ ถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เสิร์ฟได้ ถังขยะ มี อ่า นี่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือทิ้ง แต่ถังขยะวางนี่ งั้นเดี๋ยวย้ายโต๊ะลูกค้ามาไว้โต๊ะตรงนี้แล้วกัน อันนี้น้ำร้อนนะจ๊ะ งั้นวางติดกันเลยน้ำร้อน โอ้ยโอ้ยชนชน มันเดินไม่ได้ใช่ไหม เอ้ย มันวิ่งไม่ได้นะฮะ อ๋อ กด control เพื่อหมุนนะฮะ โอเค เพิ่งเห็น งั้นเดี๋ยวหมุนก่อน ตึ๊บ หันไปทางไหนวะ อ่ะ หันมาหาเรา โอเค อันนี้โต๊ะนี้ไปทำอะไรเอ่ย อันนี้ยังไม่รู้นะโต๊ะไว้ทำอะไรก็วางแมะไปก่อนนะครับผม ก็ เริ่มวันเลยแล้วกัน วันแรกก็จะง่ายๆ ชิวๆครับ ทำกาแฟเนาะ ทำรอเลยก็ได้แหละ สบายสบาย แหม อันนี้โต๊ะนี้ไปทำอะไรวะเนี่ย ยังไม่รู้เลยเนี่ย มาแล้วจ้า เสิร์ฟไปเลย รู้งี้น่าเอาเอสเปรสโซ่มาเนอะ ทำยากก็ไม่เป็นไร สบายสบาย อ่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย มีจ่ายค่าน้ำไหม จะเปิดทิ้งไว้ขนาดนี้ เฮ้ย มันก็ต้อง มันก็ต้องไวอยู่พอควรนะ มันก็ดูแบบปึ๊บปั๊บอยู่นะ แต่คิดดูว่าถ้าเกิดหลังๆแบบเมนูมันเยอะอะ เปิดน้ำทิ้งไว้ก่อน ผมว่าวันนี้น่าจะสักสี่เสิร์ฟหรือห้าเสิร์ฟ อ่า สี่ ห้าเสิร์ฟครับผมวันนี้ ก็ หนึ่งหม้อพอดี เราต้องล้างแก้วทุกแก้วเลยไหม แก้วนี้ก็ต้องล้างหรือเปล่า อ่า ล้างไปก่อนนะฮะ อ่า สบายสบายครับผม วันแรกอันนี้นะครับ คือสุ่มเหตุการณ์นะครับ ว่าเราจะได้อะไร อ่า เป็นคนเลี้ยงหมานะครับผม ก็กินช้านะครับผม สายชิลนี่เองนั่งชิลๆนะครับ ไปเจอลูกค้าเพิ่มนะอ่ะงั้นเราเข้า Treasure ดีกว่า ลูกค้าแบบง่ายๆแล้ว เจอแล้วอ่าได้ของฟรีนะครับ เอาอะไรดีเอา นี่เครื่องคั่วแบบอัตโนมัติสิครับผม แต่มีตังค์แล้วก็ตังค์มาช้อปปิ้งนะครับผม ไปช้อปปิ้งอะไรดีอุ้ย อัปเกรดได้นะครับ เป็นกาแฟดริปน้ำแข็ง กาแฟดริปนมนะครับ แต่มีอยู่สามสิบบาท <laughs> แล้วก็อัปเกรดพวกนี้ได้ แล้วก็เพิ่มนะครับ อันนี้ก็ให้น้องหมาอยู่นะครับผม เพื่อที่ว่าสำหรับ อ่า ลูกค้าที่มีหมามานะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับก็ช่วยลดเวลาในการดื่มการทานทานกาแฟของลูกค้านะครับ อ่า ตังมีแค่นี้นะครับ ก็ข้ามแล้วกันครับผม ซื้ออะไรไม่ได้ เราได้อะไรอีกครับ อ่า อ้าว ลูกค้าจ่ายตังค์น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ ตายแล้ว ทีนี้ลำบากละ อ่า ถ้าอย่างนี้ผมไปนี่ดีกว่า ขึ้นนี่นะครับ แล้วก็มาทางซ้ายนะครับ มาเอาของก่อน แล้วก็มาช็อปทีหลังนะครับผม แล้วยังไงแล้วเราเจอลูกค้าเป็นกลุ่มอยู่แล้วครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาฝั่งซ้ายแล้วกัน เฮ้ เครื่องคั่วอัตโนมัติ มา เริ่มเลย ไม่ต้องคั่วมือแล้ว สบาย เติมน้ำ มันจะมีแบบว่า เออ เรียกว่าไงนะ อ่า ทิ้งไง ของเหลือทิ้งไหม ถ้าเกิดของเหลือทิ้งจะได้แบบไม่ต้องคั่วครับ ปล่อยไว้ก่อน ลูกค้าจ่ายตังค์น้อยลงอ่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำก็ยังดี จากที่เราต้องได้หกนะครับ เราเหลือได้แค่ห้านะฮะ ต่อแก้ว อ๋อ เป็นเออโต๊ะพัก ใช่ โต๊ะพักครับผม ชัวร์ เดี๋ยวก็มีมาอีกคนนึงนะ อ่า นี่ลูกค้ามารอแล้วครับผม เพราะว่า น้อง โอ้ แล้วมา มีหมาทุกคนเลยเว้ย น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะไม่มาละ เอ้ย มาอีก เอาแล้ว คั่วรอเลยจ้า ก่อนวางก่อน ตามน้ำก่อน เฮ้ย เอาละ หยิบของเกินนะผม มันอยู่ติดกัน เริ่มไม่ค่อยดีละ รอนานจัด เร็ว เอ่อ ไม่น่าเลยครับ <laughs> ไม่น่าไปเอา กาแฟทิ้งไว้ก่อน <laughs> เออ เออ เกมมันก็ สบายสบายไปเรื่อยๆ ชิวๆนะฮะ อ่า เปลี่ยน อ๋อ เปลี่ยนไซส์รถได้ เปลี่ยน กาแฟกาแฟอะไรได้นะครับผม อ่ะ อ่ะ กดผิด งั้นก็ เริ่มไปเลยแล้วกันครับผม กาแฟมาคั่วนะ อ้าว เออ ของมันวางได้ทุกช่องเลยเว้ย ยังดีนะที่น้ำไม่ต้องแบบว่า อะไรมากมายนะฮะ รอแป๊บจ้า คือจากเมื่อวานแล้วอะลูกค้าเข้ามาถึงหกเสิร์ฟนะครับผม ฉะนั้นก็ต้อง อ่าทำรอไว้เลย เอ้ย จะเอามาพูดเมล็ดคั่วไปเสิร์ฟลูกค้าเฉย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เริ่มแล้วเริ่ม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 หัวปั่นแล้วตอนนี้ แต่ว่าลูกค้าเริ่มมาต่อคิวนะฮะ อืม พวดเข้ามา ก็ดีครับจะได้มีตังค์นะฮะ ไม่งั้นไม่มีตังค์อัปเกรดนะครับ ไปไปเข้าช็อปนะครับ อ้าวไป เราต้มน้ำใหม่นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ นั่งไปก่อน มาอีกคนแล้วมาน่าจะคนสุดท้ายนะครับ เออ ก็หัวปั่นดีนะ <laughs> แต่แค่ขายแค่กาแฟดริปเนี่ย <laughs> มากันขนาดนี้ยังจะมาจ่ายตังค์ให้น้อยอีก เห็นไหมรอก็ไม่นาน เอาโด อ่าละครับ เราก็มาเอา treasure นะครับผมมาเก็บของ เป็น Turbo Drip นะครับผมกับ อ่า เพิ่มแก้วหรือว่าได้ตังค์ฟรีนะครับเอาเป็น Turbo Drip แล้วกัน ดีไหม อ่า ดีดีดีเผื่อ ข้างหน้าเนี่ยครับมันมีลูกค้าเป็นกลุ่มอยู่ อ่า ได้ของฟรีอีกแล้ว อ่า เป็นกาแฟดริปใหญ่นะครับผมมาได้ได้ดีเลยดริปใหญ่เนี่ย ตอนนี้เรามีตังค์เท่านี้ อืม อุ้ย เครื่องนี้คือทำแล้วก็ดริปไปเลยในตัวนะดีนะเนี่ย อันนี้ก็มันติ เอ้ยนี่ก็ดี แต่ไม่มีตังค์ <laughs> อันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอา อ่า น้ำพุนะครับ ลูกค้าก็จะรอได้นานขึ้น อัปเกรดเลยดี นี่แล้วกัน นี่ดิฟนมแล้วกัน ต่อไปก็ โอ้สองร้อยเลยเหรอ เราต้องซื้อก่อนสองเมนูก่อนปะ แล้ว <laughs> มีเมนูใหม่นะครับผม แล้วคือแบบว่า <laughs> มาจังหวะที่แบบว่า ลูกค้าเยอะ โอ้โห ตายแล้ว ไปก่อนนะครับ เอา เอาไอ้โต๊ะดิฟออกก่อน ไอ้โต๊ะดิฟมือออกก่อนนะฮะ ไม่มีประโยชน์นะตอนนี้ ไม่ได้ใช้ นี่แล้วก็ อันนี้อัน โต๊ะ ทำกาแฟใหญ่ เอา โอเค วางไว้นี่ก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้มัน มัน มันตีอ่ะ คือยังไงเอ่ย เอา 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 ติดมือ แล้วมีตู้เย็นนะฮะ ไอ้โต๊ะเนี่ยไม่ได้ใช้ เราไม่ค่อยได้พักของแล้ว ตอนนี้ของเรายังไม่เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพักของ เอา อันนี้ไป คือไอ้โต๊ะพักนี่คือจะให้ใช้ถูกไหม มันถึงขึ้น ไอ้นี่ขึ้นมา อ่ะ งั้นวางไว้หน้าลูกค้าเนี่ยแหละ อ่ะ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน เออ ยกไปไหน อ้าว ไป ลองดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ลองของหน่อย อ้าว นมนะจ๊ะ มับเขาให้ โอ้ อ๋อ เสิร์ฟได้เลยครับ เสิร์ฟได้เลย ดีดีดี อ๋อ มันดิฟ มันทำเร็วครับผม เครื่องนั้น เครื่องเล็กตัวนี้คือทำเร็วครับผม เอ้า มาซนในร้านเฉย ไอ้หนู อ่า นี่ สลับให้ต่อหน้าเลย เอ้า ลืมนม โทษ อันนี้ อันนี้เริ่มสับสนตัวเองละ เริ่มงงตัวเองละ ไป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  โอเคครับ ผมก็เข้าใจแล้วว่าเครื่องนั้นคือ เครื่องเล็กเนี่ยคือทำได้เร็วนะครับ แต่เครื่องนั้น เครื่องใหญ่อะทำได้เยอะ ก็คือได้ปริมาณห้าเท่าเดิม แต่แค่มัน รอบ รอบมันไว เอาวาง ก็ถือว่ายังโอเคครับ ยัง ยังไม่ปั่นมาก ยังไม่ ยังไม่หัวหมุนมากเท่าไหร่ อ่ะ วางไว้ก่อน เอ้า ก็เอานมไปแล้วไม่ใช่เหรอ งั้นถือมาเลยแล้วกันถ้างั้นอะ โอ๊ยโอ๊ย ถือไปวางรอกันเลยแล้วกันครับ วาง วางรอต่อหน้าเลย เฮ้ย มันหมดวันแล้วอ่ะ แต่ลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันเลยอ่ะ <laughs> มามามา ได้เอานมมา อ่ะ หยิบมาเข้าให้ ไอ้ยังสบายสบายอยู่ไม่เป็นไร จะจะมาดูกันนะครับว่าเราจะไปล่วงกันตอนไหนนะฮะ อ๋อต้องทำอะไรที่มันแบบว่าให้ ไอ้นี่มากขึ้นละ เร็วกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะ เรียกว่าไงอะให้ลูกค้ารอได้มากกว่านี้นะฮะ รู้สึกว่าไอ้ไอ้เทอร์โบเนี่ยออกก่อนมันเกะกะฮะ เพราะว่า เวลาทำครับผมมัน ใช้แค่อันใหญ่อันเดียวแต่ตอนเนี้ยมันถือว่าเพียงพอ งั้นทำแค่อันใหญ่อันเดียวก่อนก็พอครับผม สิบเสิร์ฟนี่ตอนนี้ถือว่าพออยู่นะฮะยังถือว่าสบายสบาย ชิวๆไป เดี๋ยวนมให้จ้ารอแป๊บ อ่าเก็บนะครับผม อ่าถ้าเกิดเอาดิฟปกติเสิร์ฟได้ไวเลยครับผม วางรออยู่ตรงหน้าแล้วจ้า <laughs> กาแฟไม่ร้อนนะ <laughs> กาแฟแบบ วางตากลมไว้แล้วอะ เก็บเก็บมาอ้าวเอานมด้วยนมด้วยอ่านมมา มาจ้าอ่าไปเลย เอานมด้วยอ่ามาได้ได้ได้นมนมมานมมา <laughs> น่าจะหมดแล้วนะน่าจะคนสุดท้ายคิดว่าโอเค โอเคยังยังยังโอเคยังไม่ปั่นหัวปั่นเท่าไหร่ได้โบนัสด้วย โอ้โห มาเป็นชุดก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเอ่อเรียกว่าไงนะ ก่อนที่จะเข้าด่านบอสด่านบอสเป็นยังไงวะเนี่ย ผมจะมีช้อปปิ้งก่อนหนึ่งทีนะครับเอ้า เออเอ้ยเอาน้ำเทคืนได้วะ เดี๋ยวก่อน จะหยิบกาแฟ เฮ้ยทำไมมันลดเร็วจังอะ โอ้โหแทบแทบจะลดเร็วกว่ากาแฟที่ทำอีกโอ้โห โอ้ลูกค้ารอแล้วลูกค้ารอเร็วเร็วรีบรีบลุก โอ้เอานมเอานม อะไรอันนี้อันนี้เริ่มหัวปั่นของแท้ เอามา รอเลย ที่ต้องไวหน่อยแล้วจ้ะ ไวไวนิดนึงไวนิดนึง ขอลูกค้าที่แบบกาแฟอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ อ่ะชิปละ สงสัยลูกค้าต้องมีหลุดแน่ๆเลยผมว่ารอบนี้ ดูจากสภาพแล้ว พอเข้ามาหานมทุกคนเลยเนี่ยกาแฟนมทุกคนเลย คิดผิดคิดถูกวะเนี่ย อย่าพึ่ง มีเครื่องเสิร์ฟอัตโนมัติไหม <laughs> เสิร์ฟให้ลูกค้าอัตโนมัติไม่ต้องมาเดินเนี่ย เอานมมาว่า ไป อ่ะวางดิ โอ้โหไม่พอนะเนี่ยรอบเนี้ย เอา ชิปละ อืม วางผิดโต๊ะมันก็หายไปเลยฮะนมลูกค้าไปกินฟรีเปล่าๆเลยนะนมอ่ะ เสยเข้าไปก่อน อืม เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โหมัวซั่วแล้วตอนนี้ นั่งเลยจ้า เอาวางก่อน เอานมวาง อืม รอนานแล้วรอนานแล้วเร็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 วโอ้ยคนหลังรีบซะด้วยโอ้โห รอก่อนได้ไหม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋ออ๋อรีบรีบเสิร์ฟรีบรีบเสิร์ฟ รีบรีบลุกรีบรีบลุกจะได้จะได้เออโอเค โอ้ยยังรอดนะครับวันนี้ ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนโอเค อู้วันนี้ยังรอดครับยังไม่ไม่เสียลูกค้านะเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบไม่เสียลูกค้าแล้ว มาช้อปปิ้งก่อนนะครับก่อนจะไปวัน extreme นะครับผม ต้องอย่างน้อยนะครับมีสองเมนูก็คือเราได้อยู่แล้วสองเมนู เราช้อปปิ้งอะไรก่อนดีอ่ะ sink นะครับไม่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  เออเอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ดีไหมเฮ้ย เครื่องล้างเหรอ เอาเครื่องล้างมาครับผมแล้วก็เอาเอานี่ดีไหมให้ลูกค้ายืนอ่าน แต่ว่าลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้นนะ <laughs> ไหวหรือเปล่าเอามา ไป อ่ะเริ่มเลยครับผม โอ้โหมีจุดไฟด้วยอ่ะ ก่อนนะอ่ะเอา โต๊ะล้างตู้ล้างจานตู้ล้างแก้วนะฮะ ก็เอาอ่านี่ วางไว้ตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาแล้วนะ เริ่ม ไปแล้ว ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมต้องคั่วคั่วรออีกรอบหนึ่งชัวร์ แป๊บนึงครับ ยังคั่วไม่เสร็จ <laughs> ยังดริปไม่เสร็จครับ อ่ามาแล้ว เอ้า แล้วไม่เสิร์ฟลูกค้าล่ะ เจ๊ มันวางตรงนี้ลูกค้าไม่เห็นมาหยิบดูเลยวะ หรอ หรือว่ามันเป็นแค่แบบว่า มันพ็อปอะ เพิ่มจำนวนลูกค้าที่ อ้าว เอ้า มันต้องวางสองแก้วเหรอ มันถึงจะล้าง เอาละ งาน งานไม่ดีแล้ว ซื้อมาทำไมดีวะ ตอนนี้ สงสัยวันนี้เสียลูกค้าแน่ๆเลยจ้า อ่ะ วางก่อน เนี่ยครับ มันมีสองล็อกครับ มันต้องวางสองแก้วแน่ๆครับ มันถึงจะได้ อ่า ลูกค้า เอ้า อ้าว อุ้ย มาเฟียมาจ้า โดนแซงคิวเฉย เอ้า ไม่พอด้วยอ่ะ รีบซะด้วยอ่ะ ไม่พอไม่ว่า เอ่อ อ้าว แพ้เลยนะครับผม <laughs> เริ่มใหม่ อ๋อ โอเคครับผม คือ อ่ะ ทีนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นใหม่ก็คือต้องจัดการใหม่นะครับ โดยการที่ต้องมีแก้วมากกว่านี้หรือที่นั่งให้ลูกค้าได้สักสองโต๊ะนะครับผม ไม่งั้นวันสุดท้ายเราจะเล่นไม่ผ่านนะครับ ก็ยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ อ่า มาเปิดร้านกาแฟด้วยกันนะครับ มาลองเปิดร้านดูว่าเป็นยังไง อ่า ถ้าเกิดใครดูแล้วคิดว่าน่าไปเล่นเองบ้างก็ไปซื้อเล่นกันนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคน เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เหมือนเดิมนะ กดไลค์กดติดตามก่อนแล้วค่อยปิด